เป็นวิดีโอนะครับ
ครับ
โอเค ครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายภาพรวมพวกนี้ทั้งหมด แล้วก็ เผื่อ จะได้ไว้ดูเองนะครับ เริ่มต้นที่ แผงโซลาร์เซลล์ข้างนอกนะครับ เราเอาแผงเข้ามา ในช่องนี้นะครับ เข้ามาในกล่อง แยกสายตรงนี้สีเทานี้นะครับ พอเข้ามาตัวนี้นะครับ แผงมันก็จะลงมาที่เสาตัวนี้ยาวตรงนี้ ลงมานี่แล้วก็วิ่งเข้ามาที่ combiner ตัวนี้นะครับ ที่เห็นแผง นะครับ มันจะมีอยู่ 4 ชุดนะครับ 4 ชุดก็คือเป็น2 string เข้า 2 แล้วก็ออก 2 ผ่านตรงนี้ มันก็จะผ่านสะพานไฟตรงนี้นะครับ พอผ่านตรงนี้เนี่ย มันก็จะมาเข้าตรงนี้นะครับ ได้ เข้าตรงนี้ ตัวอินเวอร์เตอร์ตรงนี้จะเป็นตัวแปลง จากไฟ DC ให้เป็นไฟ AC พอมันแปลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะออกเป็น AC ตรงนี้นะครับ AC ตรงนี้ แล้วก็จะวิ่งเข้าไปที่ สะพานไฟตรงนี้ นะครับ ฝั่งนี้นะครับ สะพานไฟฝั่งนี้เป็นไฟ AC แล้วจะเห็นว่าเป็นไฟ 227 พอเข้าตรงนี้ปั๊บมันก็ส่งไปจ่ายที่โหลดของบ้านหรือที่ไฟฟ้าของบ้าน เห็นไหมครับ นี่ก็คือสมบูรณ์แบบแล้วได้ใช้ไฟแล้ว ในส่วนตรงนี้นะครับ สายตรงนี้ก็คือสายแบตเตอรี่ ในระบบอินเวอร์เตอร์นี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์ที่ใช้เก็บพลังงานนะครับ ไว้ในรูปของไฟในแบตเตอรี่ แล้วก็จะดึงขึ้นมาใช้เวลาที่ไม่มีแดด โอเค อันนี้เป็นระบบไฮบริดนะครับ ไฮบริด แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเรามีไฟฟ้าเราก็สามารถที่จะเชื่อมโยงกับระบบของไฟฟ้าก็ได้นะครับ หรือเชื่อมโยงกับระบบของ gen หรือ generator การผลิตไฟจากเครื่อง gen ก็ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้